อ๋อ อ๋อ I'm your father เฮ้ยผิดเรื่องเนี่ยนึกว่าหน้ากาก Dath Vader สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับที่ผมอ๋ออ๋อเนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมจะมาปลุกพลังเจไดในตัวเพื่อนๆครับผมเรียนรู้วิธีการใช้พลังของเจไดมาครับไม่เชื่อดูนะครับผมจะสั่งให้กล้องสั่นให้ดูดูนะ ยังไงเป็นไงเท่ป่ะอ๋อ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 นี่มันไม่ใช่พลังเจไดหรอครับพลังแห่งเท้าผมนี่นะครับ ขำๆแต่วิดีโอที่ผมเจอมาครับเขาใช้พลังเจไดในการเลื่อนสิ่งของได้ครับเรามาทดลองทำกันดูบ้างดีกว่าครับว่ามันจะทำได้จริงๆหรือเปล่า โอ้โหเก่งจริงเลยผม ฮ่าฮ่า Infinity เมื่อกี้ตอนต้นมันขำๆคราวนี้ของจริงครับ ว้าว <laughs> เชื่อหรือยังครับว่าผมมีพลังเจไดครับ <laughs> พอเล่นมุกมากพอแล้วครับเราไปดูวิดีโอที่ผมเจอมาจาก TikTok ดีกว่าครับว่าเขาใช้อะไรทำอะไรยังไงทำไมผมจะบอกว่าเขามีพลัง force แห่งเจไดครับไปอ่านี่ครับเพราะกระดาษฟอยล์มาฟุบฟุบเห็นไหมมันก็เคลื่อนไปเห็นไหมครับนี่ทางไหนก็ไปทางทางหลังไปได้หมดเลยครับคนนี้เขาเลยลองทำบ้างครับอ่ามาดูนะครับนี่ ฟุบ มาได้จริงเห็นไหมเขาที่ดูก็ไม่ได้มี สลิงซีเส้นสายอะไรหรือแม้แต่พัดลมไม่มีเพราะเขาจับจากด้านหลังเห็นไหมโอ้ May the force be with you <laughs> เห็นไหมครับตรงนี้น่าสนใจครับคือจริงๆอ่ะตรงตัวฟอยล์อ่ะมันค่อนข้างเบาไงแค่แบบลมนิดเดียวมันก็ไปแล้วไม่แน่ผมคิดแบบนี้นะอาจจะแบบแรงของลมที่มือเราอะไรแบบ อย่างเงี้ยอาจจะไปได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับคือไอ้ชุดที่คนแรกทำอ่ะเราไม่เห็นข้างหลังไงอาจจะใช้พัดลมได้นะครับแต่คนหลังที่ทดลองทำดูจริงอ่ะเราเห็นด้านหลังเขาไงว่าไม่มีพัดลมถูกป่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็พูดยากนะว่ามันจะเป็นใช้ลมพัดหรืออะไรยังไงอ่ะต้องลองพิสูจน์อย่างเดียวครับมาเราลองพิสูจน์ดูกันดีกว่าครับว่าพลังเจไดของผมมันใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับนี่เอากระดาษฟอยล์มาครับผมพอมีอยู่อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจความใหญ่เท่าไหร่เอาประมาณ ฝ่ามือแล้วกันนะเท่าที่ดูเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับไม่ลองไม่รู้ครับตรงนี้ที่มันตั้งได้แล้วกัน อ่านี่ตั้งได้ตั้งได้ ฮะ มา ลองดูกันนะครับมา เฮ้ย เฮ้ เฮ้ยได้จริงครับเรียกว่ามันมันอ่อนมากอ่ะแค่ลมจากมือจริงๆได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุกสนุกอ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูนะจริงๆนะนี่ไม่ได้มีพัดลมไม่ได้มีลมอะไรทั้งสิ้นเลยนะถ้าเป่าเป็นอย่างนี้ อ่ะเห็นไหมมันโอ้โหแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมหันหน้าไปทางอื่นด้วยจะได้รู้ว่าแรงจากมือจริงอยู่นะ ว้าวสมัยก่อนที่ผมคิดว่าเป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้วอ่ะผมเคยเป็นเจไดมาก่อน <laughs> ไปกันใหญ่แล้วอ่ะอ่ะได้จริงครับเฮ้ยโอ้โหเจ๋งอ่ะ เฮ้ย จริงครับทำได้ไงเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอแค่ลมจากมือเนี่ยนะ อ๋อแล้วถ้าเกิดแบบจากการจากจากจากเท้าจากอะไรอย่างงี้ได้ไหมอ่าลองดูนะเฮ้ยมา เฮ้ยว้า อ้าวเฮ้ยอันนี้ไม่ได้เฮ้ยว้า อ้าวเฮ้ยว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมได้จากมืออ่ะอ๋อถ้ามันเป็นแนวตรงไปอย่างนี้เอาไหมถ้าเราต้องแบบต้องเป็นการเตะเข้าไปถ้าเปลี่ยนเป็นการเตะ โอ้ ทั้งมือทั้งเท้าได้หมดครับนี่แหละด้วยความที่ผมฝึกเจไดมานานเป็นเวลาแปดปีครับมือเท้าปากหัวได้หมดเอาใช้หัวให้ดูอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่ออ่ะดูหนึ่งสองสาม อ้าว โอ้ ผมโดนไปแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็น อ่ะอะไรประมาณนี้ครับถือว่าได้จริงครับ บอกเลยครับว่าผมจะมาปลุกพลังเจไดในตัวเพื่อนๆครับ สุดยอด ทีนี้ครับผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดแผ่นเล็กกว่านั้นล่ะได้หรือเปล่าหรือว่าใหญ่มากๆจะได้หรือเปล่ามาลองดูกันครับอันนี้เอาแบบเล็กก่อนนะเอาแบบเล็กจิ้วๆเลยนะลองดูอ่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ มา ยังไม่ได้ทำเลยแค่ห่อๆก่อนมานะ อืมเออเมื่อกี้ลืมด้านหลังใช่ หรือว่าแท้จริงแล้วในเรื่อง Star Wars ที่เราดูอ่ะพวกคนที่โดนยกอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่คนครับเป็นกระดาษฟอยล์แบบนี้เขาเป็นรูปคนหรือเปล่าแล้วพอเวลาเขาจะใช้พลังเขาก็ทำอย่างนี้ อ๋อ เออแจ๋วครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เรื่องจาก TikTok ก็ไม่ใช่เรื่องเวอร์เสมอไปนะครับพอเจออย่างนี้แล้วแบบอ๋อเฮ้ยทำได้จริงเฉยเลยตอนแรกที่ผมดูผมนึกว่าใช้ลมแอบเป่าจากข้างหลังที่กล้องไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับไม่ต้องใช้ลมเลยแค่ลมจากมือเราที่ฝ่าอากาศไปก็เพียงพอแล้ว นี่แต่ด้านหลังมันจะยากหน่อยมันจะไม่ค่อยไป เนี่ยต้องเป็นด้านหน้าถ้าด้านหน้าอย่างเงี้ยคือมันโค้งรับลมอ่ะพูดง่ายๆนะแล้วพอลมนิดเดียวมันก็ไปเลย นะเออ ทำได้จริงครับสุดยอดอ่ะทีนี้ครับลองดูแผ่นยักษ์ใหญ่บลักกักจัมโบ้บลึมตึมตึมกันเลยดีกว่านะครับดูนะครับเพราะแผ่นใหญ่มากๆมันจะได้ไหมนะครับ เฮ้ยตั้งไม่ได้ใหญ่เกิน อ่ะมาดูนะครับ พลังเจได เฮ้อ ต่อไปโปรดเรียกผมว่า The Master C ครับ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่เป็นพวกพาดาวันทั้งหลายคงจะต้องฝึกฝนอีกเยอะนะครับ กว่าจะทำได้แบบ The Master แบบผมอย่างนี้นะครับอ่าแต่แต่แผ่นใหญ่มันตั้งยาก มันจะไม่ค่อยอยู่ มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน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 ไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ มันเลยยากหน่อย แสดงว่าขนาดต้องพอดีพอดีอ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ชอบจังรู้สึกเหมือนตัวเองมีพลังวิเศษอะไรอย่างนี้นะครับสรุปว่าก็ทำได้จริงๆครับคือจากที่ตอนที่เราเจอในวันนี้นะครับเอาไปเล่นกันซะนะครับถ้าเล่นกับผู้ใหญ่มันก็จะแบบแล้วไงอ่ะกูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเล่นกับเด็กเล่นกับลูกเล่นกับหลานอะไรอย่างงี้ครับเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะแบบ ทำได้ไงทำได้ไง อะไรอย่างงี้นะครับเอาไปลองเล่นกันดูนะครับเยี่ยมโอเคใช้แบบแบบมาตรฐานประมาณนี้กำลังดีนะครับสวยด้วยแบบเฮ้ยคือมันแบบปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับอันอื่นมันจะอันเล็กก็ดูเล็กไปอันใหญ่ก็ใหญ่ไปขนาดนี้กำลังพอดีครับตามมือเราเฮ้ย เยี่ยมนะครับการพิสูจน์วิดีโอจาก TikTok ในวันนี้มีเท่านี้แหละครับและในเมื่อผมเอาวิดีโอจาก TikTok มาไม่พอครับตอนนี้ผมก็ทำช่อง TikTok แล้วด้วยนะครับชื่อช่องเดียวกับช่องนี้เลยครับ ห้าห้าห้า Infinity นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามผมใน TikTok เข้าไปติดตามเลยนะครับแต่ใน TikTok ผมจะเน้นแนวตลกซะมากกว่านะครับจะไม่ค่อยได้การพิสูจน์แบบนี้หรอกจะเป็นแบบลองดูแล้วละกันรับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนครับอยากรู้ความจริงมาดูที่ช่อง YouTube ห้า Infinity แต่ถ้าอยากได้ความตลกเน้นๆไปดู TikTok ห้า Infinity เลยครับ สำหรับวันนี้ผม The Lord Dath Vader ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับพาไปโรงพยาบาลหน่อย